ก็ อย่างแรกก็ต้องเปิดสองจอครับสองจอก็ต้องมี อีท หนึ่งตัวกับ T Warrior อีกหนึ่งตัวเมื่อเราเปิดสองจอแล้วนี่สองจอสองจอ เปิดโปรแกรม Auto Click ขึ้นมาครับ Auto Click เดี๋ยวลบอันเก่าออกก่อน ลบทั้งหมด อย่างแรกเราก็ต้อง <coughs> ตั้งที่ สองพัน ครับ สองพัน ตั้งให้ T Warrior บัฟครับ อ่า แล้วก็ตั้ง สามพัน ให้มันตีครับ แล้วก็อีก หนึ่งพัน คลิกนี่ครับ ดึงมอนครับ แล้วก็ สามพัน สักสองทีครับ สองสามที อ่า ให้มันตี แล้วก็ตั้ง หนึ่งพัน ครับ เลือกคลิก แล้วก็มาคลิกตรงนี้ นี่ ตรงจอ อีกหนึ่งที ให้มันเลือกมาจอนี้ อ่า แล้วเราก็ คลิกนี่ เอาตรงนี้ บัฟ บัฟ อ่า อีก หนึ่งพัน แล้วก็ เอ๊ะ ไม่เอาเดี๋ยว เอาบัฟเป็น สองพัน ดีกว่า เพื่อความชัวร์ อ่า เป็น สองพัน ตรงนี้ด้วย เอา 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 ตรงนี้ ตรงนี้เป็น สองพัน ด้วย ตรงที่เลือกจอครับ ได้เพื่อความชัวร์ เผื่อแหลก เผื่ออะไร อ่า พอนี้ได้แล้ว เรากลับมาอีก เป็น หนึ่งพัน อีกทีครับ หนึ่งพัน ถ้าเราให้มันบัฟ อ่ะ พอ หนึ่งพัน ปุ๊บ เราก็มาคลิกที่นี่ ชึบ มา แล้วตั้ง ชึบ ให้มันกลับมาจอหลัก อ่า จอหลักปุ๊บ แล้วก็ สามพัน ครับ ให้มันตี อ่า ตี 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 ตีสักสามที อ่า แล้วก็ หนึ่งพัน ดึงมอน อืม สามพัน ตีครับ แล้วก็ สองพัน skill ครับ อ่า แล้วเรามาเริ่ม คราวนี้เราก็จะเป็นม้วนเดียวยาวไปเลยก็ สามพัน สัก สี่ที หนึ่ง สอง สาม สี่ skill สองพัน skill หนึ่งพัน ดึงมอน สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สองพัน ดึงมอน อ่า สองพัน skill เอา หนึ่งพัน ตี อ่า เราก็ทำวนเงี้ยไปเรื่อยๆครับ จน อืม ถ้าอีทไม่ได้บวกอะไรก็ประมาณร้อยกว่า ประมาณแนะนำว่าประมาณร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งอีทจะมานารีพอดีครับ มานามันจะไม่หมด อ่า ก็ อ่า ลืมลืม macro เรามาดู macro ก่อน macro อันนี้ macro ของทีวอริเออร์ตีก็จะเป็นแบบนี้ครับที่ใส่เป็นช่องแรกเป็น target target แล้วก็เป็น attack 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 อ่า แล้วก็อันนี้เป็น buff buff ก็มีกระต่ายกับตีปีศาจแรงอันนี้ นี่ แล้วก็ อะไร ก็ skill ตีอันไหนเอ่ย skill ตี skill skill นี่อันนี้ ของตัวก็จะใช้เป็นนี่สอง skill นี้คืออันนี้กับอันนี้อ่า คราวนี้มาดูของอิทบ้าง macro buff อ่าอันนี้เป็น buff อันนี้ครับจะเป็น buff ใส่เกราะ อืม นี่จะเป็น buff ทั้งหมดครับ เวลาเราตั้งเนี่ยเราต้องให้มัน buff ใส่เกราะก่อน แล้วเราก็ค่อยมาให้มัน buff skill ทั้งหมดครับเมื่อเพราะว่าเวลาเรา buff skill ทั้งหมดใช่ไหมมัน มันจะ buff มันไปเรื่อยๆเรากลับมาจอนี้มันก็ buff ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องไปรอ delay มันอ่าโอเคงั้นก็แค่นี้แหละครับลองไปดูไม่เข้าใจก็ลองถามมาในกิลด์ครับ